ท่ามกลางความเงียบงัน นักพจน์หมาป่าสามารถฟื้นคืนชีพมาได้ แต่ด้วยบาดแผลทั่วร่างกาย จำเป็นต้องใช้เวลาฟื้นตัวระยะหนึ่ง เสี่ยวหวนในตอนนี้ก็สลบไม่ได้สติ มีเพียงโจอีเซียนกับชายชุดดำลึกลับ ที่ช่วยเสี่ยวหวนเอาไว้ แท้จริง ชายชุดดำก็คือซินแสปีศาจที่บังเอิญมาเห็นพิธีกรรมของเสี่ยวหวน โจอีเซียนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนลึกลับอย่างซินแสปีศาจ รวมถึงก่อนหน้านี้ ทั้งคู่มีเหตุต้องปะทะกัน ถ้าไม่ใช่เพราะกุ๋ยลี่เข้ามาช่วยไว้ก่อน พวกโจอีเซียนคงต้องตายด้วยฝีมือของซินแสปีศาจแล้ว บัดนี้เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากัน โจอีเซียนได้แต่พยายามรักษาความเยือกเย็น เพราะถ้าหากซินแสปีศาจต้องการชีวิตของพวกโจอีเซียนก็ง่ายดั่งพลิกฝ่ามือ แต่เหตุผลบางอย่างที่โจอีเซียนมั่นใจ ในตอนนี้ก็คือซินแสปีศาจต้องไม่ฆ่าพวกเขาอย่างแน่นอน เพราะว่าเมื่อคู่ซินแสปีศาจได้ช่วยเหลือเสี่ยวหวนเอาไว้ ในใจซินแสปีศาจตอนนี้ คิดแต่ว่าวิชาศาสตร์พูดผีที่มองไปทั่วล่า เห็นทีจะมีไม่กี่คนที่สามารถใช้ได้ แต่กลับถูกเสี่ยวหวนใช้ออกมาได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญวิชากักวิญญาณ แม้จะเป็นศาสตร์พูดผี แต่ก็สูญหายไปนานแล้ว แม้แต่ซินแสปีศาจเองก็ยังไม่รู้วิธี แต่เสี่ยวหวนกลับสามารถใช้ออกมาได้ จึงไม่แปลกที่ซินแสปีศาจจะให้ความสนใจ เสี่ยวหวนเริ่มได้สติ และถามโจอีเซียนว่านักพจน์หมาป่าเป็นยังไงบ้าง แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยปาก ก็เหลือบมองไปเห็นซินแสปีศาจเข้า เสี่ยวหวนประหลาดใจ จึงร้องไปว่า ท่านปู่ ทำไมคนคนนี้ถึงอยู่ที่นี่ โจอีเซียนจึงตอบว่า ข้าก็ไม่รู้ จู่ๆก็โผล่ออกมา แต่ว่าเขาเป็นคนช่วยเจ้าไว้นะเสี่ยวหวน เมื่อได้ยินดังนั้น เสี่ยวหวนจึงกล่าวขอบคุณซินแสปีศาจ สักพัก ซินแสปีศาจจึงกล่าวว่า แม่นางน้อยท่านนี้ รู้วิชาศาสตร์พูดผีได้อย่างไร เสี่ยวหวนงงกับคำพูดของซินแสปีศาจ ซินแสปีศาจเห็นท่าทีของเสี่ยวหวนจะตกใจไม่น้อย จึงกล่าวว่า วิชากักวิญญาณที่เจ้าใช้เมื่อคู่ คือวิชาขั้นสูงสุดของศาสตร์พูดผี เจ้าไม่รู้หรอกหรือ เสี่ยวหวนได้แต่ส่ายหน้า และบอกว่าข้าเองก็ไม่รู้ วิชานี้ไม่มีคนสอน แต่ในตอนเด็กๆ เผอิญพลาดตกลงไปในบ่อน้ำ จึงได้พบกับเคล็ดวิชา แล้วจดจำมา ล่ำเรียนอย่างมั่วๆซั่วๆ ที่ผ่านมาใช้ออกเพียงครั้งเดียว หรือท่านซินแสปีศาจสนใจในเคล็ดวิชานี้ ซินแสปีศาจไม่ตอบ ผ่านไปสักพักจึงถามว่า แม่นางน้อยเจ้าชื่อว่าอะไร เสี่ยวหวนจึงตอบว่าข้าชื่อเสี่ยวหวน สินแสปีศาจจึงกล่าวต่ออีกว่าข้ามีเรื่องจะคุยเป็นการส่วนตัวกับเจ้า เข้ามาใกล้ๆหน่อยได้หรือไม่ เสี่ยวหวนพยักหน้าทันทีและกล่าวว่าได้สิ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปพูดคุยกัน สินแสปีศาจกล่าวขึ้นว่า เจ้าอยากเรียนวิชาศาสตร์ภูตผีหรือไม่ เสี่ยวหวนตกตะลึง พูดอะไรไม่ออก นึกลังเลใจขึ้นมา สินแสปีศาจเห็นดังนั้นจึงกล่าวว่า ระหว่างที่ใช้เคล็ดวิชาออกมา เจ้าต้องเผชิญกับภูตผีมากมายในใจรู้สึกกลัวหรือไม่ เสี่ยวหวนจึงกล่าวว่า ข้ากลัว สินแสปีศาจจึงยิ้มแล้วกล่าวต่อว่า ถ้าไม่กลัวก็แปลกแล้ว คนเราไม่รู้จักสภาวะหนึ่งของผู้ตาย ที่พวกเรากลัวกันส่วนใหญ่จะเป็นจิตมารของตัวเอง จากนั้นจึงชี้ไปที่เสี่ยวหวนแล้วกล่าวว่า ยกตัวอย่างเช่นเจ้า ตอนใช้วิชาบังเกิดความกลัว แม้จะยังสามารถดำเนินการต่อ แต่ก็คงเห็นภาพมายาที่น่ากลัวสารพัดใช่หรือไม่ เสี่ยวหวนพยักหน้า จากนั้นสินแสปีศาจก็กล่าวต่อว่า เคล็ดลับศาสตร์ภูตผี ที่สำคัญที่สุดก็คือการควบคุมจิตมารในตัวเอง หากเจ้าหนักแน่น ไม่สะทกสะท้าน ภูตผีวิญญาณก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้ คนในโลกคิดแต่ว่าภูตผีชั่วร้าย แต่กลับไม่สำนึกว่าตนเองก็ชั่วร้ายเหมือนกัน หากต้องการไขว่คว้าหาทางรอด ยินดีจะทำทุกอย่าง โดยไม่คำนึงถึงว่าจะดีหรือเลว ข้ารู้ว่าเจ้ารังเกียจชื่อเสียงอันเลวร้ายของศาสตร์ภูตผี แต่เมื่อกี้เจ้ายังใช้เพื่อช่วยเหลือชีวิตนักพจน์หมาป่าเลย เห็นได้ชัดว่าศาสตร์ภูตผีนี้ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เจ้าคิด ข้าเห็นเจ้ามีพรสวรรค์ด้านนี้จึงอยากส่งเสริม ส่วนอนาคต เจ้าเห็นว่าพฤติกรรมอันชั่วร้ายของข้า เจ้าอยากกำจัดทิ้งก็ไม่เป็นไร พวกเราชาวศาสตร์ภูตผีไม่ได้ให้ความสำคัญกับประเพณีข้ามคืออยู่แล้ว เสี่ยวหวนได้ยินดังนั้นต้องสะดุ้งถอยไปหนึ่งก้าว จากนั้นผ่านไปสักพัก สินแสปีศาจก็หยิบหนังสือเล่มหนาออกมา แล้วโยนไปทางเสี่ยวหวน พร้อมทั้งกล่าวว่า บันทึกนี้คือสิ่งที่ข้ารวบรวมจากศาสตร์ภูตผีมาขึ้นค่อนชีวิต ข้ามั่นใจว่าในแผ่นดินนี้ไม่มีใครสามารถเทียบเทียมข้าได้ เจ้าจะร่ำเรียนหรือไม่ก็แล้วแต่ตัวเจ้าเอง พอพูดจบ สินแสปีศาจก็จะจากไป เสี่ยวหวนเห็นดังนั้นจึงกล่าวว่า ท่านผู้อาวุโส ท่านมีชื่อว่าอะไร สินแสปีศาจหันมาแล้วกล่าวว่า ข้าถ่ายทอดวิชาให้ ไม่ได้หวังให้เจ้ามาจดจำชื่อข้า จากนั้นก็หันหน้ากลับแล้วเดินต่อ เสี่ยวหวนจึงตะโกนไปว่า ท่านช่วยชีวิตข้า แล้วยังถ่ายทอดวิชาให้ ให้ข้าเรียกท่านว่าอาจารย์สักคำเถอะ ท่านอาจารย์ สินแสปีศาจรู้สึกสะท้านใจ แล้วหันกลับไปกล่าวว่า เจ้าเรียกข้าว่าอาจารย์เหรอ เสี่ยวหวนทำหน้าขึงขังแล้วกล่าวว่าเรื่องนี้ข้าคิดขึ้นมาเองถ้าหากผู้อาวุโสยินยอมข้า ยังไม่ทันที่เสี่ยวหวนจะพูดต่อสินแสปีศาจก็รีบพูดตัดบทว่าเอาเถอะไม่ต้องพูดแล้ว เห็นทีที่เจ้าเรียกข้าว่าอาจารย์อาจารย์จะมอบสิ่งนี้ให้จากนั้นก็หยิบวัตถุสีดำประหลาดขึ้นมาเป็นรูปสามเหลี่ยมปึกหนึ่งมีทั้งหมดเจ็ดแผ่นพร้อมทั้งให้กับเสี่ยวหวนและบอกว่านี่คือกระดูกยันโลหิตเป็นของวิเศษของศาสตร์ภูตผีอาวุธเวทนี้จะกระตุ้นเร้าจิตวิญญาณภายภาคหน้าเจ้าอาจได้ใช้ถ้าหากเจ้าฝึกวิชาสำเร็จหวังว่ามีโอกาสช่วยคนคนหนึ่งให้ข้าเสี่ยวหวนจึงถามไปว่าให้ช่วยใครสินแสปีศาจส่ายหน้าและกล่าวว่า วันหน้าค่อยคุยกันใหม่เถอะ จากนั้นสินแสปีศาจก็จากไป เสี่ยวหวนกลับหาโจอีเซียนพร้อมทั้งเล่าเรื่องที่คุยกับสินแสปีศาจให้ฟัง จากนั้นก็ยื่นอาวุธเวทให้ดูโจอีเซียนเห็นดังนั้นก็หน้าถอดสีพร้อมทั้งกล่าวว่า อาวุธเวทนี้ทำมาจากกระดูกหน้าผากของคนที่มีพลังยานหยินเข้มข้นเสี่ยวหวนยิ้มแล้วตอบว่า ไม่เห็นจะเหมือนกระดูกคนเลยสักนิดลักษณะเหมือนหยกมากกว่า โจอีเซียนได้แต่ปวดหัวแล้วกล่าวว่า เจ้าไปกราบคนที่ผีก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิงเป็นอาจารย์เจ้าไม่เชื่อข้าแล้วเหรอ เสี่ยวหวนแลบลิ้นพร้อมทั้งซุกกระดูกยันโลหิตเข้าไปในอกเสื้อแล้วกล่าวว่าท่านปู่ยังไงข้าก็ทำแต่กรรมดีไม่ทำกรรมชั่วก็แล้วกัน แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่แอดมินด้วยนะครับและนอกจากนี้ถ้าหากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนแอดมินก็สามารถบริจาคได้ทางช่องทาง description ด้านล่างที่แอดมินทิ้งไว้แล้วยังไงพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ